วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเส้นทาง ตลอดระยะทาง สองฝั่งถนนนะครับ คนไทย ร่วมกันนำธงชาติ มาร่วมส่ง วีรบุรุษ นักรบผู้กล้าของไทยจ่าสิบเอกสำเริง วีรบุรุษผู้กล้าของ ไทยบนเนินสามห้าศูนย์